สวัสดีค่ะ จิรัฐินาถ ถังเงิน จากภาควิชาส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตร คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ค่ะ จากที่เราทราบกันดีนะคะ เกี่ยวกับปัญหาหลักๆของเกษตรกรในการทำการเกษตรก็คือวิกฤตภัยแล้งที่เกษตรกรมักจะประสบปัญหากันเป็นประจำอยู่ทุกปีอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากสภาวะของอากาศที่แห้งแล้งติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจจะเกิดจากฝนทิ้งช่วงหรือว่าฝน ไม่ตกต้องตามฤดูกาลเป็นระยะเวลานานนะคะ ซึ่ง สาเหตุดังกล่าวมาจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป อุณหภูมิที่สูงขึ้น รวมทั้งในเรื่องของการวางแผนการจัดการใช้น้ำอาจจะไม่เหมาะสมนะคะ หรือสภาพภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยต่อการเก็บกักน้ำนะคะ ซึ่งจากสาเหตุดังกล่าวนี้ส่งผลกระทบต่อชุมชนภาคการเกษตรทำให้เกษตรกรประสบกับปัญหาการเพาะปลูกค่ะ ซึ่งวิธีการในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ 2 ประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกนะคะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกนะคะ ทั้งนี้ก็คืออยากเน้นในเรื่องของการวางแผนเลือกพืชที่ปลูกให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำหรือเป็นพวกพืชทนแล้งหรือพืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะ อาทิเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันเทศ หรือว่าในเรื่องของถั่วเขียว หรือพืชผักในกลุ่มพวกแตงกวาคะน้าหรือพริกนะคะ ซึ่งพืชเหล่านี้เนี่ยมีอัตราหรือว่าปริมาณการใช้น้ำอยู่ตั้งแต่ปริมาณ 300 ถึง 700 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่นะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการปลูกพืชดังกล่าว เกษตรกรควรจะเลือกให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ดินของเกษตรกรเองด้วย และเลือกเทคโนโลยีในการใช้น้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำอาทิเช่น การใช้ระบบน้ำหยดหรือว่าระบบสปริงเกอร์ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการนำน้ำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการที่2นะคะก็จะเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืน โดยปรับรูปแบบการทำการเกษตรให้เป็นแบบโคกหนองนาโมเดล ตามรอยศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ได้ให้หลักการเอาไว้ว่าพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนั้นเป็นระบบการบริหารจัดการน้ำโดยพื้นที่ต้นน้ำนั้นเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่นะคะ ส่วนที่2ก็คือพื้นที่กลางน้ำค่ะ เน้นในเรื่องของการ กักเก็บน้ำเพื่อเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้ง และสุดท้ายก็คือส่วนที่สำคัญคือพื้นที่ปลายน้ำเน้นในเรื่องของการบำบัดเพื่อป้องกันมลพิษต่างๆที่เกิดจากทรัพยากรน้ำนะคะ ค่ะสำหรับหลักการกักเก็บน้ำของโคกหนองนาโมเดลเรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละส่วนจะสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้อย่างไรนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของหนองก็คือเน้นในเรื่องของการขุดสระกักเก็บน้ำโดยการขุดนั้นจะต้องคำนึงถึงสภาพภูมิประเทศหรือว่าภูมิสังคมเป็นสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเน้นย้ำในเรื่องของสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่ย่อมมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะช่วยเก็บน้ำในหน้าแล้งได้ ส่วนที่ 2 ก็คือโคก โคกจะมาจากอะไรคะ ก็มาจากดินที่ขุดขึ้นมาจากหนอง เอามาทำเป็นโคกเพื่อปลูก ต้นไม้โดยหลักการของในหลวงก็คือปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างนะคะ ป่า 3 อย่างในที่นี้เน้นในเรื่องของป่าใช้สอย ป่ากินได้ ป่าเศรษฐกิจ ซึ่งประโยชน์อย่างที่ 4 ก็คือในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของนา ส่วนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการปรับปรุงดินตามสภาพพื้นที่ แล้วก็ยกคันนาให้สูงขึ้นเพื่อที่จะเก็บกักน้ำได้ในช่วงหน้าแล้งอีกด้วย เห็นไหมคะว่าในส่วนของรูปแบบโคกหนองนาโมเดล จะทำให้การบริหารจัดการน้ำนั้นเกิดความยั่งยืนได้ ท้ายที่สุดนี้หวังว่า 2 รูปแบบจะเป็นแนวทางหรือทางเลือกให้กับเกษตรกรที่มีความสนใจในการแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ หากท่านใดที่สนใจข้อมูลสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ สวัสดีค่ะ